หลังจากนะคะที่ลิซ่าบินกลับเกาหลีค่ะ ดูเหมือนว่าทุกๆคนนะคะก็เริ่มที่จะเคลื่อนไหวค่ะ เหมือนกับว่าช่วงที่เธอนะอยู่ที่ LA ค่ะ ก็จะไม่ค่อยมีใครนะอยากจะอัปเดตอะไรนะคะ เพราะว่ากลัวว่าข่าวมันจะหลุดออกมาค่ะ ก็อัปเดตล่าสุดค่ะ เพื่อนของน้องลิซ่านะ อย่างคุณเชสเชอร์ฮาค่ะ ที่ไป LA ด้วยกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยเธอก็ยังคงอยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็มีการมาอัปเดต ไอ จี ค่ะ ถึงบ้านที่เธอไปพักด้วยนะคะ ที่น่าจะหมายถึงที่ที่ลิซ่าค่ะ ก็ไปพักด้วยอยู่ที่นั่นค่ะ เพราะว่าข่าวที่แล้วนะคะ ที่มีคนจับสังเกตได้ใช่ไหมเห็นเสื้อของลิซ่าแล้วก็เจนนี่นะคะ อยู่ที่ราวอยู่ตรงนี้เหมือนกันค่ะ ดังนั้นค่ะคลิปนี้นะที่เธอเอามาลงค่ะ ก็น่าจะหมายถึงบ้านหลังนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่สาวๆ blackpink นะคะไปพักด้วยกันค่ะ ก็กว้างขวางมากๆนะคะ เห็นมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ แล้วก็มีการเลี้ยงน้องหมานะถึง สอง ตัวด้วยกันค่ะ ตัวหนึ่งก็ตัวโตๆอันนี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวเล็กนะคะ ที่เห็นโรเซ่มาอัพรูปภาพด้วยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นน้องหมาของใครค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะมีข่าวลือนะคะ ว่าเจนนี่ blackpink ค่ะ น่าจะซื้อบ้านหลังนี้นะ เอาไว้ที่ LA ไว้พักอาศัยค่ะ โดย Blink Inter นะคะ เขาก็จับสังเกตค่ะ จากบรรยากาศนะคะ ที่เธอมาอัปเดต ไอ จี ค่ะ ทั้งของคราวก่อนแล้วก็คราวนี้นะคะ ตอนที่เธอไป LA ค่ะ ถ้าสังเกตให้ดีเนี่ย เธอไม่ได้พักที่โรงแรมนะคะ และนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุค่ะ ที่ทำให้เธอนะมา LA อยู่บ่อยๆค่ะ แล้วก็พักอยู่นานๆก็เป็นได้นะคะ ส่วนทางด้านโรเซ่ค่ะ เธอเห็นมาอัปเดต ไอ จี อยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งภาพภาพนี้นะคะ เธอถ่ายคู่กันกับน้องหมาค่ะ ที่น่าจะเป็นบ้านหลังเดียวกันนะคะ กับของเจนนี่ด้วยนะคะ เพราะว่าเห็นเซมิเอ็นเฮสนะที่แวะไปหาเจนนี่ค่ะ ก็มีการมาอัปเดตนะคะ ไอ จี ด้วยเหมือนกันค่ะ ว่าเล่นกันกับน้องหมาตัวเดียวกันนะคะ ก็น่าจะไขปริศนาได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้ค่ะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ ที่โรเซ่ก็เอามาโพสต์ด้วยเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นบ้านของคุณแอนโทนีนะคะ จากทางแซงโรรองค่ะ ที่โรเซ่ blackpink นะไปเยี่ยมหาเขานะตอนที่เครื่องบินเนี่ย landing ถึงที่ LA วันแรกๆอะค่ะ ซึ่งบ้านของคุณแอนโทนีก็จะต่างออกไปค่ะ เพราะว่าของเขานั้นจะเป็นบ้านหลังที่ติดกับริมทะเลนะคะอ่ะแอดก็เอาอัปเดตนะคะ ข่าวลือมาฝากแล้วกันค่ะ เห็นเขาลือกันหนาหูอยู่เหมือนกันค่ะว่าเจนนี่ blackpink ค่ะซื้อบ้านนะคะหนึ่งหลังนะเอาไว้ที่ LA นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูต่อไปเนาะถ้าข่าวหน้ามาที่ LA อีกแล้วยังพักที่นี่อีกก็น่าจะมีความเป็นไปได้สูงอยู่เหมือนกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า